สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เอกา Channel อีกครั้งนะวันนี้เอกาพามาทำส้มตำนะฮะแต่วันนี้เอกาส้มตำของเอกาเนี่ยจะเป็นส้มตำที่มีความพิเศษนิดนึงเนาะก็จะเป็นส้มตำสองสหายนะฮะเอกาตั้งขึ้นมาเองนะฮะจริงๆควรจะเป็น3เนาะเพราะว่าต้องมีเส้นมะละกอแต่หาไม่ได้เนาะอันนี้จะเป็นวัตถุดิบที่ เหลือจากการทำสลัดโรลนะฮะเอกาก็จะมีกระหล่ำปลีม่วงแล้วก็แครอทเนาะเริ่มแรกเราใส่พริกแห้ง 6-8 นะฮะผงนัวเนาะเอกาชอบแต่ก่อนเอกาไม่กินเลยเดี๋ยวนี้เอกาคิดว่า ต้องอร่อยนิดนึงนะฮะอาหารพวกนี้ต้องนัวนิดนึงเนาะความรื่นรมในชีวิตก็จะได้มีขึ้นนะฮะกินไม่อร่อยไม่รู้จะกินทำไมเนาะเพื่อนๆเนาะจากนั้นเราจะใส่ red chilies นะฮะพริก แดงประมาณ 3-4 เม็ดเอกาชอบจริงๆเอกาชอบพริกแห้ง นี่พริกแห้งมันจะเข้ากับมะขามแห้งนะฮะมะขามเปียกเนาะแล้วก็ใส่3มะเขือเทศนะฮะ3ลูกน้ำปลาร้าต้มสุกหรือไม่ต้มสุกก็ได้นะฮะปลาร้าดิบก็อร่อยไปอีกแบบเนาะแต่ต้องเลือกร้านที่หอมๆแล้วก็สะอาดนิดนึงนะฮะ แล้วก็ fish sauce น้ำปลา นี่แบบนี้เลย แล้วก็เยาะเยาะเยาะไปนะฮะ ผงนัว ถ้าชอบมากก็ใส่มากๆก็ได้นะฮะ นี่ แล้วก็ชิมดูเนาะ พอชิมเสร็จเราก็จะใส่แครอทนะฮะ แล้วก็กระหล่ำปีม่วง ตามลงไปกระหล่ำปีม่วงเนี่ยเอกาก็ขูดๆเอานะฮะขูดเอาโดยใช้เครื่องขูดนะฮะฮอนะฮะบ้านเอกาเรียกฮอขูดมะพร้าวนะเอ้ยฮอขูดมะละกอนะฮะขูดเป็นเส้นแบบนี้ เอกาว่ามันง่ายดีนะฮะเพราะว่ากระหล่ำปีม่วงเขาจะมีความแน่น และมันจะขูดง่ายเหมือนเนื้อแข็งๆนะฮะ โอ้ถ้าได้มะละกอเนี่ยคือเข้ากันกรึบเลยนะฮะ3อันแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะเพื่อนๆเอกาไม่ใส่น้ำตาลนะฮะเอกาไม่ชอบ ใส่น้ำตาลในส้มตำยกเว้นในตำไทยใส่ปลาร้าเนาะตำโคราชอ่ะก็จะแบบเปรี้ยวๆหวานๆแต่โดยปกติถ้าทำเองอ่ะเอกาไม่ใส่น้ำตาลนะฮะกินกับข้าวก็ได้อร่อยนะฮะ วันนี้กินแกล้มกับ ปูอัดทอดนะฮะฉีกจากคลิปก่อนเนาะแล้วก็ไก่ทอดนะฮะผักก็จะเป็นกระหล่ำปีม่วงแบบกรอบๆกัดแบบกรอบๆเลยนะฮะ อร่อยมากเลยแล้วก็แตงกวานะฮะวันนี้ไปแล้วฮะขออนุญาตไปกินก่อนบ๊าย